กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ZainX นะครับก็วันนี้นะครับเรามาลองดูเคฟสตรอเบอรี่ผลัด 2 กันเลยนะครับผมก็เปิดมากับเซตแรกนะครับโดยผมจะหยิบเป็นดาร์กโกโก้ <laughs> ดาร์กโกโก้นะครับ ผลัด2เคฟสตรอเบอรี่เนาะแล้วก็จะใช้สมบัติเป็นตามนี้เลยนะครับใส่เครื่องยนต์อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วต่อให้ผมบอกไปอย่าเอาไปเล่นตามนะครับผมบอกเลยครับว่าเซตในวันนี้ประมาณ3ประมาณ60กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะคือ ใช้จริงไม่ work นะครับคือผมแค่เลือกเซตเอาสนุกเฉยๆเอาง่ายคือแบบ ผมแค่อยากจะให้คุณเห็นประสิทธิภาพของเคฟสตรอเบอรี่เฉยๆนะไม่ได้อยากจะให้ไปโฟกัสเซตว่ามันต้องเก่งนะครับ ก็จะมีเซตเล่นได้แค่เซตเดียวก็ด่าน3นู่นนะครับด่าน1ด่าน2นี้อย่าไปซีเรียสนะก็ โอเคเรามาพูดเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับเคฟสตรอเบอรี่กันก่อนเลยเนาะ ก็ถ้าถามผมนะครับว่าเคฟสตรอเบอรี่เป็นผลัด2จังหวะอะไรมันเป็นผลัด2แบบจังหวะ1ขวดเลือดครับทุกคนซึ่งมันจะคล้ายๆกับมาร์ชเมลโล่คล้ายๆกับครีมเฟอร์เรตนะครับถือว่ามาเร็วมากนะครับ แต่ด้วยความที่ในตอนนี้เนี่ย ผลัด2 1ขวดเลือดเนี่ยไม่ค่อยจะแบบได้เห็นการใช้งานสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของ2ขวดเลือดนะซึ่ง2ขวดเลือดมันก็ใช้คู่กับ2ขวดเลือดกว่าๆใช่ไหมล่ะไม่ก็ไนเนตที่แบบ3ขวดเลือดก็จริงแต่ว่าไนเนตมันก็ให้ slow เดนไงก็เลยจะไม่ได้เห็นตัว ผลัด2แบบ1ขวดเลือดจริงๆสักเท่าไหร่นะครับจะมีแค่เฟอร์เรตเท่านั้นแหละที่ work ในตอนนี้นะครับแล้วเฟอร์เรตก็ค่อนข้างจะปลายๆแล้วเนาะก็เลยได้เห็นอยู่แค่ด่านเดียวที่เด่นๆนะครับ ก็ผลัด2เคฟสตรอเบอรี่นะครับเป็น1ขวดเลือดใช่ไหมเราต้องเอาไปใช้คู่กับผลัด1ที่เป็น3ขวดเลือดครับเช่นดาร์กโกโก้ แซงออนอาเร่ครีมเฟอร์เรตอะไรอย่างนี้นะครับถึงจะค่อนข้าง work นะยุกวาสละอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนไอที่มันเป็น3ขวดเลือดธรรมชาติอะครับไม่ได้ให้เลือดอะไรเพิ่มเนาะ ซึ่งตามที่บอกนะครับตัวแนวนี้ช่วงนี้คือไม่ค่อยจะมีเลยนะครับช่วงนี้2ขวดเลือดคลองมากเนาะ ซึ่งไอนายเนตอะจริงๆมันก็เป็น3ขวดเลือดนั่นแหละนะครับแต่ว่านายเนตมันให้ slow เดนไงมันก็เลยทำให้ผลัด2กลายเป็นไอพวก เปปเปอร์มินต์เป็นพวกยุกวาแทนเนาะเพราะว่า มันได้เลือดเพิ่มนะครับ ไอยุกวากับเปปเปอร์มินต์มันเป็น1ขวดเลือดกับ3ขวดเลือดเล็กนะครับทุกคนมันก็ สูตรกันได้นะก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นเคฟสตรอเบอรี่สูตรกับตัวไหนสักเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเซตเก่งๆก็ไม่ค่อยจะมีเนาะถ้าเล่นครีมเฟอร์เรต3ด่านเลยมันก็คงจะน่าเบื่อไปหน่อยเนาะผมก็เลยจัดไปเลย3ตัวแตกต่างกันนะครับอย่าไปสนแต้มนะวันนี้แต้มคือไม่ได้เรื่องเลยนะครับผมแค่ให้มาดู use เฉยๆเนาะ พูดเสร็จแล้วดาร์กโกโก้ก็จะตายพอดีเลยนะครับผมปึ๊บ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 ยื้อแป๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ยื้อไก่ ก็นี่ครับก็เหมือนเดิมนะ แต่ว่าผมขอบอกก่อนเลยอย่างหนึ่งนะครับคือเคฟสตรอเบอรี่เป็นผัดเชิงเนี่ยไอ1ขวดเลือดผัด2ที่แบบ ยื้อยากมากนะครับมันเป็นผัดที่แบบยื้อค่อนข้างจะเสียวเนาะมันไม่ยากหรอกมันเสียวมากนะครับคือ มันอารมณ์แบบนับศูนย์อะนับศูนย์ถึงจะเริ่มใช้นะเพราะฉะนั้นต้องยื้อให้ดีนะครับถ้ายื้อไม่ดีคือ ulti ไม่ทันเนาะ เดี๋ยวรอดูตอนจังหวะสุดท้ายนะครับจะเข้าใจเอาเองนะ โอเคก็ลงจาก bonus time มานะครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับปึ๊บปึ๊บ ก็จริงนะด้วยความที่ตอนนี้3จังหวะแบบปกติเนี่ยคือในนี่มันเป็น3จังหวะแบบให้เลือดตามที่ผมบอก คือ3จังหวะแบบปกติเนี่ยไม่มีเลยนะครับที่เป็น1,100เราก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นแพรของเคสสตรอเบอรี่กับไอ้พวกนั้นเนาะอาจจะไม่ได้เห็นเคสสตรอเบอรี่เป็นผลัด2ในช่วงนี้สักเท่าไหร่เพราะว่า1,100แบบ3ขวดเลือดจริงๆมันไม่มีเลยนะครับยกเว้นครีมเฟอร์เรตซึ่งครีมเฟอร์เรตจริงๆก็ ถือว่าใกล้จะตกเหวแล้วนะครับครีมเฟอร์เรตมันเริ่มไม่ไหวแล้วนะ ดูนี่เดี๋ยวผมยื้อท้ายนะ3 2 1เนี่ยเห็นไหม คือ1มันแบบเห็นไหมมันเลย1ไปแล้วถึงจะ ulti ได้นะครับซึ่ง มันต้องยื้อดีๆนะถ้ายื้อไม่ดีคือ ulti ไม่ทันแน่นอนนะครับคะแนนก็ห่างจากเซตสูงสุด100 ล้านนะไอ้ดาร์กมันกากขนาดนี้เลยเหรอวะ มาอยู่กับด่าน2ครับอย่างด่านวิหารเยลดูซ่าเนาะก็ผมจะใช้เป็น <laughs> แซงออนอาเร่นะครับผมคิดถึงแซงออนอาเร่มากนะครับไหนๆก็แลก skin มาแล้วก็ขอใช้ให้คุ้มแล้วกันนะครับไหนๆก็ไม่จริงจังแล้วเนาะ ผมพูดตรงๆผมคิดถึงแซงมากนะครับคือ แซงแม่งไม่มี use เลยนะครับตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยคือเห็นอย่างน้อยก็แค่ Breakout นะครับ ก็ผมจะใช้เป็น OG เลยนะครับมันก็ไม่ OG หรอกมันก็ตัวใหม่ใช่ไหมผมจะใช้เป็นเซต combo พื้นฐานน้องเลยนะครับก็คือใช้กับวงเวทเนาะ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับหรือไม่ทันหรือว่าไม่ได้ดูคลิปผมช่วงนั้นนะก็ ตอนนั้นนะครับแซงจะมีเซตอย่างวงเวทกับตัวแซงออนอาเร่เนาะซึ่งเซต2เซตนี้มัน combo กันโหดมากนะครับเพราะว่า ถ้าคุณลองสังเกตดีๆเนี่ย ทุกครั้งที่แซงออนอาเร่ปาพุไปหรือไม่ก็ตอนนกระเบิดอะไรเงี้ยคุณเห็นไหมวงเวทมันจะรวบให้แบบเป๊ะมากๆเลยนะครับผม ไม่เชื่อก็รอนกรี cooldown ดูนะครับ ดูนะดูเดี๋ยวดู ดู เห็นไหมเนี่ยแซงปลาพุไปนะครับวงเวทมารวบนะ แล้วเห็นไหมนกบินนะดูนกบิน เดี๋ยวรอตอนนกใกล้ระเบิดนะเห็นไหมวงเวทก็มารวบอีกนะครับคือมันสวยมากนะครับ ตามที่ผมเคยบอกมันเป็นเซต combo ที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาตั้งแต่เล่นคุกกี้รันแล้วนะครับผมไม่เคยเห็นอะไรที่แบบ เข้ากันขนาดนี้มาก่อนเลยนะแล้วมันเข้ากันแบบไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจไหมคงจะไม่นะครับมันเข้ากันแบบเป๊ะมากแบบ เหมือนแบบมันบังเอิญแบบ รักแรกพบพรหมลิขิตอะไรเงี้ยแบบ ประมาณนั้นเลยมันดูจะไม่เข้ากันแต่พอใช้แม่งเข้ากันสุดๆนะครับ แล้วก็เราจะต่อด้วยสมบัติเครื่องยนต์เนาะเพราะเราไปไม่ถึงนะครับต้องใช้เครื่องยนต์แล้วก็ เป็นหอกเนาะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพิมพ์ดีดที่เป็น combo ของน้องมันจะคู่กันดีกว่าไหม ไหนๆก็ไม่จริงจังแล้วก็เลยขี้เกียจนะครับ <laughs> ไม่ลองดีกว่าเนาะแต่ผมเชื่อว่าหอกน่าจะดีกว่าแหละนะครับ มันก็ยังสมบัติหอกมันก็ใหม่ใหม่มากๆอะนะมันก็น่าจะยังดีกว่าแหละนะครับ คะแนนน่าจะสู้สมบัติ combo ได้เนาะ ไม่รู้นะครับผมก็ขี้เกียจไปลองเนาะในเซตมันก็ไม่ได้ใช้จริงอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวขอหลบแป๊บจึ๊บ จึ๊บโอเคต้องเนี่ยเห็นไหมมันถึงขวดเลือดแบบค่อนข้างจะเป๊ะเลยนะถ้าไม่ใส่ขวดเลือดก็คือ น่าจะไม่ถึงแน่นอนนะครับแล้วก็ แผนที่เนี่ยคือจริงๆผมก็อยากจะลองแผนที่นะแต่ผมคิดว่าแผนที่น่าจะแต้มแย่กว่าเครื่องยนต์ไหมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ เครื่องยนต์ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปลำบากแผนที่อีกเนาะก็ เครื่องยนต์ไปเลยนะเครื่องยนต์น่าจะแต้มดีกว่าแผนที่ใช่ไหมเท่าที่ผมจำได้เนาะ มันแผนที่หรือลายแทงวะผมลืมชื่อ ปึ๊บโอเคได้เลือดมา10เนาะได้เดินอีกนิดนะครับแล้วก็ยื้อปึ๊บปึ๊บ จุดยื้อสวยมากนะพูดจริง เรียกผลัด2มานะครับผมก็ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมถึงขวดเลือดพอดีเลยเนาะจังหวะดีๆเลยนะครับผม ก็มาอยู่ด่านสุดท้ายครับเป็นด่านนกฟีนิกซ์เนาะผมไม่รู้มันชื่อด่านอะไรเหมือนกันผมเรียกว่าด่านนกฟีนิกซ์มันนานมากๆแล้ว ปึ๊บ ก็ด่านนี้นะครับเป็นหนึ่งในด่านที่เก่าแก่ที่สุดในเกมแล้วแหละนะครับไอเยลดูซ่าเนี่ย คือแบบเห็นจนชินตา เดี๋ยวขอตั้งใจแป๊บนะครับ ปึ๊บ โอเคผ่านโอเคมาละปึ๊บ ก็ด่านนี้นะครับ trick ที่ผมแนะนำก็คือให้รีบนะครับให้เล่นแบบไวๆเนาะ แบบถ้าเขาสั่งให้กระโดดก็รีบกระโดดถ้าเขาสั่งให้หลบก็รีบหลบนะครับเพราะว่าด่านนี้มันค่อนข้างจะแบบ คือด่านอื่นคุณอาจจะเผื่อเวลาเพื่อแบบกะเก็บเยลลี่ดีๆได้ใช่ไหมด่านนี้ก็คือแบบ คุณต้องรีบอะครับมันต้องแบบสั่งอะไรก็ต้องทำเนาะเพราะว่าสิ่งกีดขวางมันไวมากนะครับด่านนี้ ยิ่งเนี่ยยิ่งใช้เครื่องยนต์ด่านมันสิ่งกีดขวางยิ่งไวเข้าไปอีกนะ แต่ถามว่าโดยรวมยากไหมก็ถ้าเชื่อฟังด่านดีๆมันก็เป็นด่านที่ง่ายมากๆนะครับ ตอนแรกๆผมก็มีปัญหากับด่านนี้นะครับปึ๊บปึ๊บโอเคเห็นไหมเนี่ยมันแบบหนึ่งนับไปแล้วอ่ะโอ้โหยื้อแม่งโคตรเสียวเลยนะครับ คะแนนห่างจากเซตสูงสุด70ล้านนะครับก็ เอ้ยถึงจะห่างน้อยกว่าที่คิดแต่ก็ไม่ work อยู่ดีอ่ะ โอเคนะครับมาอยู่กับเซตที่ work ที่สุดเท่าที่ในคลิปนี้จะมีแล้วนะครับก็คือเฟอร์เรตเคฟสตรอเบอรี่เนาะก็จะเป็นเฟอร์เรต3ขวดนะครับทุกคน ก็ โดยรวมเซตนี้ถือว่าโอเคนะมันเป็นเซตติดบอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นมันโอเคอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าถามว่า ถ้าเอาไปสู้กับเคฟสตรอเบอรี่นี้ก็คงจะไม่ไหวนะครับพูดตรงๆคือเคฟมันเก่งเกินไปจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ไม่แนะนำนะเซตนี้ไม่แนะนำพูดไว้ก่อนถึงแม้มันจะเก่งก็ตามนะครับเพราะว่า มันสู้ในเนตก็ไม่ไหวแล้วนะครับเคฟสตรอเบอรี่นี่ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะถ้าเจอคือแพ้แน่นอน 100% ไม่ว่าจะเล่นดีแค่ไหนเนาะ ยกเว้นเคฟสตรอเบอรี่ชนอันนั้นน่าจะชนะได้ <laughs> ก็เซตนี้นะครับเราจะใช้เป็นเฟอร์เรตนะเฟอร์เรต3ขวดเลือดเนาะคือปกติเฟอร์เรตมันเป็น2ขวดเลือดนะครับแต่ว่า เฟอร์เรตเครื่องยนต์มันเป็น3ขวดเลือดเนาะมันเป็นอะไรพิเศษพิเศษของตัวแนวนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ อมาริตต่อระยะทางแล้วก็สมบัติ อะไรละวะหอกนะครับหอก legend เนาะ น่าจะดีกว่าไอ้พรมกระโดดของมันแหละนะครับไม่ใช่พรมกระโดดดีขนนกนะครับ น่าจะดีกว่าเนาะขนนกมันไม่ค่อยดีนะครับสมบัติ combo ของมันนะครับ ก็เซตนี้นะครับก็ วิ่งปกติเลยนะครับตามเฟอร์เรตเนาะก็ เฟอร์เรตเป็นตัวที่ผมว่าน่าสงสารนะมันตก meta แบบค่อนข้างจะไวเนาะมันมี มะม่วงมาแซงใช่ไหมตอนแรกมะม่วงมาแซงแล้วก็ไนยาเนตอีกแล้วก็มาเป็นเคปสตรอเบอรี่อีกนะครับกลายเป็นว่า มันถูกแซงไปเยอะมากนะเยอะแบบน่าสงสารอ่ะ คือมันเยอะเกินไปจริงๆนะผมก็ไม่เคยเห็นการเปลี่ยนแปลงของคะแนนที่ไวขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันนะครับ แบบมะม่วงห่างจากเฟอร์เรตไม่กี่ล้านใช่ไหมไนยาเนตห่างจากเฟอร์เรตไปอีก10กว่าล้านแล้วเคสสตรอเบอรี่ก็อีก20เกือบ30ล้านเนาะคือมันแบบ ต่างมากจริงๆนะครับแล้วแบบไอตัวพวกนู้นคือเล่นง่ายกว่าเฟอร์เรตมากนะครับคือ เฟอร์เรตมันยื้อเพชรยากใช่ไหมตอนสุดท้ายทุกคนก็คงจะรู้กันเนาะมันก็ยิ่งแบบ กบเฟอร์เรตหนักไปอีกนะกลายเป็นว่าเฟอร์เรตตก meta แบบโคตรไวนะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่ามันนานหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนยังใช้ไม่คุ้มอ่ะมันรู้สึกเหมือนยังแบบ แป๊บแป๊บมันยังแป๊บแป๊บนะครับแต่จริงๆเฟอร์เรตมันก็ค่อนข้างนานแล้วนะมันก็2 เดือนกว่าๆแล้ว ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับแต่ว่า ไอ้ที่เสียดายก็คือเคปสตรอเบอรี่มันมาแย่งหน้าที่ผลัด2เฟอร์เรตเนาะผมว่าเคปสตรอเบอรี่มันน่าจะแย่ง ได้แหละนะครับเพราะว่าแต้มมันก็น่าจะเยอะกว่าใช่ไหมเคปสตรอเบอรี่ ผมเรายังไม่ลองเลยนี่หว่า ถ้าเป็นผลัด2แนวนี้เคปสตรอเบอรี่กับเฟอร์เรตอันไหนมันจะดีกว่าวะ เดี๋ยวค่อยทำคลิปลองแล้วกันนะครับอันนี้น่าสนใจนะผมก็ไม่รู้ไงว่า มันเก่งกว่าไหมแต่น่าจะเก่งกว่าแหละนะครับตัวใหม่นะ ก็วิ่งน้ำยาอมฤตไปนะครับ ยื้อสวยนะตานี้แล้วก็มานะครับผลัด2เคสสตรอเบอรี่เนาะ ปึ๊บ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 โอเค โอเคได้ ulti ประมาณจุดยากๆพอดีเนาะก็สวยนะครับปึ๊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 บ ผมไปฝึกมาแล้วนะครับกล้าเล่นขึ้นมาหน่อยนะครับตอนแรกๆนี่คือไม่กล้ากระโดดเลยนะครับตอนนี้นี่ พอจะมีจุดกล้าๆบ้างแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะฝึกไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ด่านนี้มันก็ใกล้จะไปแล้วนี่หว่า อะไรวะเนี่ยกู โอเคช่างมันนะครับก็ โอเค ulti รอบ2ไปเนาะ ปึ๊บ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 จุ๊บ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 โอเคปึ๊บนะครับโหตัวเป็นตัวที่ ulti มันมากเลยนะเคปสตรอเบอรี่เนี่ย คือมันเนิบมากนะ ulti มันเนิบเนิบแต่ผมชอบมากนะครับคือมันแบบไม่ต้องสนอะไรอะแบบฟาดอย่างเดียวนะครับแล้วแบบ คือเยลลี่ที่โดนฟาดก็เปลี่ยนเป็นเยลลี่ดิจิตอลด้วยเพราะฉะนั้นมันดูฟินมากเลยนะมันฟินมากเลยถ้าคุณลองเล่นดูนะครับ หรือว่ากูคิดไปเองว่ะอันนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูยื้อท้ายนะดูยื้อท้าย1นะเห็นไหมเห็นไหมมันเกิน1ไปแล้วนะครับต้องยื้อดีๆมากนะ ผมว่า มันยื้อยากงี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะ โอเคลืมไปว่าจะวิ่งน้ำยาอมฤตนะครับก็ว่าทำไมห่างเยอะจังปึ๊บปึ๊บ ก็ถ้าคิดดีๆนะถ้ายื้อสัตว์เลี้ยงได้ก็บวกไปอีก10ล้านก็ห่างประมาณ20ล้านครับก็เยอะแหละนะครับ ผมลืมอ่านฉากปิดนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะมันไม่มีอะไรนะครับก็สรุปก็คือเคปสตรอเบอรี่เป็นผลัด2จังหวะ1ขวดเลือดนะครับซึ่งเหมือนมาร์ชเมลโล่กับครีมเฟอร์เรตแค่นั้นแหละนะครับส่วนมันเก่งกว่าครีมเฟอร์เรตไหมอันนี้ไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปลองให้ในคลิปต่อๆไปเนาะก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ